วันนี้พาไปไหนจ๊ะ
ฝนตกฝนตก พาไปกินก๋วยจั๊บ
ฝนตกในรถเราใส่หมวกด้วย แดดร้อน
แดดร้อนคุมไว้
ก๋วยจั๊บที่ไหน
ก๋วยจั๊บบางคล้าฉะเชิงเทรา
จริงเปล่า
จริง ไม่จริงมึงออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไหนดูเส้นทาง
วันนี้เราจะวิ่งเส้นสุวินทวงศ์ตัดไปถึงฉะเชิงเทรา ไป let's go
คุณครับ ถึงหรือยัง
ถึงแล้วข้างหน้า
ใช้เวลาเดินทาง
ชั่วโมงนึงจากบ้านก๋วยจั๊บบางคล้า ก๋วยจั๊บน้ำใสบางคล้า
ก๋วยจั๊บบางคล้า บางคล้ามีดีอะไร บางคล้ามีดีอะไร
ไป เดี๋ยวข้ามสะพานก็ถึงแล้วไป
ไปไปเจอกันที่ร้าน Let's go
ถึงแล้วครับก๋วยจั๊บบางคล้าก๋วยจั๊บน้ำใสบางคล้า ส่วนตัวชอบร้านนี้ น้ำซุปหอม
แม่อุ่น
แล้วก็ ข้างหน้าครับ ร้านเหลืองๆ ถึงแล้ว โอ้ นี่ถึงแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
นะครับ
โอ้ดีนะคนยังไม่เยอะ
ไม่มีเยอะสิบโมงเรา มากินก่อนแล้วเดี๋ยวใส่ถุงกลับไปฝากแม่
อืม
และที่สำคัญร้านนี้กรุณา กดเงินสดมาด้วยนะครับ
อ๋อ ไม่รับโอน
ไม่รับโอนครับผม ไปที่เด็ดคือหมูกรอบเดี๋ยวเจอกัน let's go ตั้งตรงนี้ดีกว่า แล้วมีหมูกรอบเด็ดดูดิถ่ายวิดีโอดิ
เฮ้ยอันนี้น่าน่ากินน่ะ
ถ่าย ตั้งนี้ไหม
นั่งได้
ผมเอา จับพิเศษครับ
พี่สั่งให้หนูเลย
กินข้างในไหม
กินได้
เอาผมเอาพิเศษอันนี้ธรรมดาแล้วก็หมูกรอบจานหนึ่ง
จ้ะน้ำเก๊กฮวยไหม
ไม่จะเอาใช่ไหม
แก้วหนึ่งนะ
แก้วหนึ่งครับส่วนผมไม่เอาน้ำแข็งครับขอน้ำเปล่า
แก้วหนึ่งค่ะ เห็นเขา present น้ำเก๊กฮวยของอร่อยขึ้นไทย
อืม
ก็เลยจะลอง
ได้แล้ว ไม่ต้องปรุงน้องจะปรุงไหมปรุงก็ไปเอา
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ชิมก่อน
คุ้ม
อร่อยไม่ต้องปรุง
ใช่ เอกลักษณ์มันจะแบบ หอมพริกไทย ถ้าคนไม่ชอบพริกไทยนี่คือแบบจะไม่ชอบเลย แต่ส่วนตัวนี่คือกิน กินไล่ไข้ได้เลย ก็ ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือ น้ำจิ้มแจ่ว
อร่อย ปกติที่มากินแล้วคนไม่เยอะเนาะ
ถ้ามาเที่ยงอ่ะไม่มีที่นั่ง
น้ำจิ้มเหมือนพ่อทำเลย
อืม ใครที่ชอบแบบ น้ำใสและแบบพริกไทยอ่ะ แนะนำร้านนี้เลย บางคล้าแต่บางคนก็อีกจะไปชอบเป็นน้ำดำ น้ำดำจะอีกร้านหนึ่งของฉะเชิงเทรา
แต่เมื่อก่อนหนูไปกินแบบนี้ที่เยาวราชนะ
อืมไรเอ็กไรเอ็ก
น้ำใสอะ ถ้าอยากไปกินก็คือต้องไปกินเยาวราชต้องไปกินอันเนี้ย
อืม เหงื่อแตกเลยเนี่ย เผ็ดร้อนนิดหน่อย ไม่ได้ปรุงนะ เอาพิเศษหรือธรรมดาให้ให้ผมดูดิ เออ ดูเหงื่อดิ ทำไมฉันเหงื่อแตกอยู่คนเดียว
พิเศษไปเลยสองถุง
กินหมดไหมล่ะ
น่าจะมอง
<laughs> หมด โอ้โหดูดูพริกไทยดิ ก้นชามดูดิ โอ้โหดูพริกไทยดิ ไป อืมเหงื่อแตก ทำไมน้องไม่เหงื่อแตก
ทำมองเหงื่อออกยาก
เผ็ดพริกไทยอ่ะ กินแล้วได้เลยอ่ะ โชคดีที่มาแบบ ตั้งแต่สิบโมงอ่ะ เนี่ยคนยังไม่ค่อยมี
ใครเขาจะกินตอนนี้
แต่อย่ามาเที่ยง มาเที่ยงนี่ คนแน่น
ตอนนี้สิบโมงครึ่ง
และที่สำคัญ เงินสดเท่านั้นนะครับ ไม่มีสแกนนะครับร้านนี้ บอกไว้ก่อนเลย ยังไม่จบ ยังไม่จบ หมูกรอบ
เอาเลยเลย เออ
ไปเดี๋ยวซื้อใส่ถุงกลับบ้านไปฝากพ่อกับแม่ นี่ หมดนี่หมดไป สามร้อยแปดสิบ ซื้อฝากด้วย
เราไปกินอะไรกันต่อ
กินเวลาบ้าบินอ่ะไม่กิน
ไม่กินมะพร้าว
ไม่กินแล้วกลับบ้าน ไป กลับบ้าน ไป ไป
เต็มตัวเลย
ไปกับไปฝากพ่อกับแม่ ไปกลับบ้าน อ่า
หอมมากนะ บ้าบิ่น
ใช่
แต่กินไม่เป็นน่ะ
เอาแบบไม่ใส่มะพร้าววะล่ะ
ได้หรอมันเป็นแป้งๆปะ
เออถามมาปะล่ะลองดูปะล่ะ
บ้าบ้าบิ่นมันก็ต้องเป็นมะพร้าวมันคือขนมมะพร้าวนุ้ย
ลองดูปะล่ะ
มะพร้าวอ่อนนะเขาเค็มอย่างเงี้ยหรือว่าจะซื้อน้อยๆแล้วเธอกินหมดไหมล่ะถ้าฉันกินแค่คำเดียว
ก็ลองดูได้ปะ
เอาไป
กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
เอาสามกล่องแล้วกันครับ
อ๋อค่ะ
ให้แม่กล่องหนึ่ง
ค้ารอก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
โอ้ยดูงี้สั่งไว้ดีกว่า
เออ
มีคนเคยสั่งแบบไม่ใส่มะพร้าวไหมครับ
ยังไม่มีเลยอ่ะลูกค้า
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไม่ใส่มะพร้าว อันนี้
ขนมบ้าบิน มือเลย
นี่ อันนี้สีม่วง
หน้าร้านก๋วยจั๊บน้ำใสบางคล้า มะพร้าว อืม ลองดู
เออสีนี้
มะพร้าวอ่อน ก็เอามะพร้าวอ่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อน มาเผาอ่ะมันเลยหอม ไปพอดีล้างปากไปกลับบ้านแล้วครับ